สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูสุนีอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามารู้จักตัวเลขกัน เด็กๆเคยนับเลขแล้วใช่ไหมคะ นับเลขปากเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เราเรียกว่านับปากเปล่าใช่ไหมคะ แล้วก็นับจำนวนตัวเลขจำได้ไหมเอ่ยอ่าดูนะคะ อันนี้เลขหนึ่งอาราบิก อันนี้เลขหนึ่งไทย เท่ากับมีสิ่งของหนึ่ง ชิ้น เห็นไหมคะ หนึ่งอาราบิกกับหนึ่งไทยมีสิ่งของหนึ่งชิ้น ต่อไป เลขสองอาราบิก เลขสองไทย เห็นไหมคะ ก็จะมีสิ่งของอยู่สองชิ้น หนึ่ง สอง ต่อไป เลขสามอาราบิก เลขสามไทย เห็นไหมคะ จะมีสิ่งของอยู่สามชิ้น นะคะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไป เลขสี่อาราบิก เลขสี่ไทย จะมีสิ่งของอยู่สี่ชิ้น นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปเลขห้าอาราบิก เลขห้าไทย จะมีสิ่งของห้าชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า เห็นไหมคะ เด็กๆรู้จักตัวเลขไทยและเลขอาราบิกแล้ว แล้วก็จำนวนด้วยได้ใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆก็มารู้จักวิธีการเขียนเลขสี่ไทยกันเลยนะคะ แล้วเด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาเลยค่ะ เลขคณิตคิดสนุกนะคะ เด็กๆไปหยิบมาเลยค่ะ อ่าเด็กๆเปิดหน้าที่สิบสามเลยนะคะ มาอ่านคำสั่งก่อนนะคะ กิจกรรมตัวเลขไทย คำสั่งเขียนเลขสี่ตามรอยปะ และระบายสีภาพให้สวยงาม อ่าดูนะคะวิธีเขียนเลขสี่หมุนหัวออก เฉียง เห็นไหมคะ โค้ง ขึ้นไปเลขสี่ หมุนหัวออก เฉียง โค้ง เห็นไหมคะ เลขสี่ มานับสิคะ มีม้าอยู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนเลขสี่อาราบิกคณิตเสร็จแล้วเด็กๆระบายสีเลยค่ะ แต่ขอให้ระบายให้สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยม้าครูสุนีก็เสร็จแล้วสี่ตัวไหนลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือเลขสี่ไทยนะคะ เด็กๆเขียนเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปหรือวิดีโอส่งมาให้ครูสุนีดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ